สบาดีทุกคนเบอ่อนีไข่ชยจะ้าทุกคนเดินทางมาสัมผัสกับความสงบและความงดงามของศิลปวัฒนธรรมลาวที่วัดอัมพรามแห่งนี้เพียงแต่ย่างขอประตูโขงก็รูสึกได้ถึงความผมเย็นแดดพร,รังแห่งสัทธาแล้วหลายคนอาจจะเคยผ่านไปมาก แต่ในเมือนเอ้ขคอยอยากให้ทุกคนได้เห็นมุมมองที่เดึกเซึ้งกว่าเกา่าวัดแห่งนี้บอบมนเพียงแต่สถานที่ทางศาสนาเท่านั้นแต่ยังเป็นศูนย์รวมจิตใจและเป็นบอนเทียนรูศิลปะที่หาเบิอได้ยากในยุคปัจจุบัน เบิงความงามของดวดลายเทิงหาโบดในหยอดโซฟาเดานี้มันสะท้อนถึงความปาเนตของสางศิลปาลา่าที่ตั้งใจสางสรรค์ขึ้นมาด้วยความศรัทธาทุกๆุกสินไซยล้วนแต่มีเรื่องเล่าที่น่าสนใจบรรยากาศภายในวัดเต็มไปด้วยความสงบเราจะเห็นวิธีชีวิตของปาสสุกสมเณรที่ดำเนินไปอย่างเงียบงายการไหนมืยืนอยู่บนนี้ เฮ็ดให้งเฮ้าได้ยุดผักจากความมนไาวของหลูภภายหนกได้กลับมาอยู่กับตัวเองได้ดีแท้ๆนอกจากสถาปัตยกรรมแล้วเฮ้ายัางเห็นห้องห้อยของวัฒนธรรมท้องถินอย่างเฮืือสวงเก่าแก่ํำนี้ที่ถือเก็บไว้มันคือรลักฐานแห่งความสมัครใของคนในสุมสนที่มีมาอย่างยาวนาน